วันนี้ไปเจอเม้นต์เม้นต์หนึ่งฮะ บอกว่า I have แม่งอวยแต่แบบพลัง E-core พลัง Intel อะไรประมาณนี้จะขายแต่ Intel ขายแต่ ไอ ห้า อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยขาย AMD คือผมก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าสุดท้ายแล้ว iHAVECPU เป็นร้านขายคอมพิวเตอร์ดังนั้นเนี่ย I have เองเนี่ยจะขายทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู Intel หรือว่า ซี พี ยู AMD คือเราไม่ได้แบ่งแต่เราแค่อธิบายตามความจริง ซึ่งอาจจะมีหลายๆคนที่มองผมว่าเฮ้ยผมเชียร์ Intel ผมเชียร์ AMD นะครับแต่ว่าเมนนี้บอกว่าเออพี่เปาแม่งเชียร์แต่ Intel ไม่เชียร์นะเพราะที่ผ่านมาก็ได้รับรางวัลจาก AMD เนี่ยสามปีซ้อนเช่นเดียวกัน ในหมวดหมู่คอมประกอบ คืออันเนี้ยเอามาให้ดูเฉยๆว่าผมไม่เคยเชียร์ค่ายไหน เพราะผมมีขายทั้งคู่ อันนี้คือ Outstanding System Integration เอส ไอ ก็คือคอมประกอบสูงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง ตรงนี้ อันนี้คือคอมประกอบที่สูงที่สุด Highest System Builder สองพันยี่สิบสาม ของ AMD ล่าสุดปี ยี่สิบสี่ Top System Integrator Award ก็คือก็เหมือนกับ System Builder นั่นแหละ แต่ว่า iHAVECPU ได้รับรางวัลที่ประกอบเครื่องจาก AMD สูงสุดในประเทศไทย สาม ปีซ้อน สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ NVIDIA ก็ได้นะ Top Default System Builder Award อันนี้ก็ได้จาก NVIDIA เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ย I have เองเนี่ยไม่เคยอวยค่ายไหน เพราะ I have ขายทั้งหมด คุณจะซื้อ ซี พี ยู AMD คุณจะซื้อ ซี พี ยู Intel หรือแม้กระทั่งการ์ดจอ NVIDIA หรือว่าการ์ดจอ AMD นั้น I have ขายหมดทุกอย่างนั่นเองครับ